ต่อจากเบเกอร์
เราก็ไล่จาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์จากเบรกเกอร์ก่อนเนี่ย
อืม
โดยเราจะไล่ ทางไลน์ก่อนหรือ neutral ก่อนก็ได้
เออเออ
แต่นี้เราเราเราจะไล่ neutral ก่อนตามวงจรเนี่ยนะ
ครับ
neutral สีน้ำเงินเนี่ยที่อาจารย์เขาทำไว้ให้
อืม
ตรงมาที่มอเตอร์ก่อนก็ได้ เนี่ยมอเตอร์คอยคอยเย็นเนี่ย
นี่
สีน้ำเงินเนี่ยอ่าเราจะไล่มาที่อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่สีขาว
อ่ามาเข้าสีขาวเนี่ย แต่ว่าสีอันนี้มันเป็นสีแดงก็ไม่เป็นไร
อืม
อ่า หนึ่งแล้วนะเนี่ยหนึ่งมาเข้าสีขาวเส้นทางของนี้
ครับ
อ่าสอง อันนี้ก็คือตัวนี้ไม่เป็นไรเราก็ผ่านมานี่ตัวนี้ก็คือตัวนี้
อืม
อ่าสองมันวิ่งมานี่ มันมาเข้า magnetic
แมกเนติกคือตัวนี้
อ่าตัวนี้ นี่นี่นี่
เออ
นี่
เออ
อ่ามานี่ละนี่นี่ เข้า magnetic ด้านนี้นะ
อืม
เราไล่ด้าน neutral ก่อนนะนี่อ่า เราออกจาก magnetic ที่เขาทำแบบนี้มันมีจุดแยกเห็นไหมล่ะ
อืม
อ่า ออกจาก ออกจาก magnetic มันก็มาเข้ามอเตอร์คอยล์ร้อน
ข้างล่าง
ที่สีขาวเนี่ย เนี่ยออกจาก magnetic เนี่ยเข้าคอยล์ร้อนที่สีขาว
อืม
เนี่ยนะ
เออ
อ่าแล้วที่คอยล์ร้อนสีขาวมันก็ต่อต่อกับ cap pan เนี่ยเนี่ย cap pan คือตัวเนี้ยเนี่ย
แฟนคือตัวเล็กนี่
อ่าอ่า
อืม
นี่แผ่นคือพัดลมเนี่ย ทีนี้อีกเส้นหนึ่งของ neutral มันก็จะต้องมาที่ cap run คือตัวนี้
เออ
นี่ neutral neutral
นี่ฮะนิวตัน
ใช่ใช่ใช่
วิ่งมา
นี่ ลงมาที่ cap run แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เรามาต่อไอ้พวกนี้ไว้
อืมลองถอดออกหมด
เออเออ
ไม่งง
เริ่มไม่งง
นี่ cap run magnetic ต่อหัวไหนก็ได้ฮะ
ข้างไหนก็ได้
อ้าวนี่ไม่ใช่เหรอ
ก็เหมือนกันนี่ไงไปที่เดียวกัน
อืม
เออ นี่
อืมเออ
นี่เราผ่านนี่มาแล้วนะเมื่อกี้เรามานี่มานี่นะแล้วก็มานี่นะ
อืม
อ่า แล้วจากนี่ จากนี่เรามาเข้า
อ๋ออยู่นี่ไง
จากจากนี้เราจะไปเข้าคอมเพรสเซอร์แต่วันนี้เราไม่ได้เอาคอมมา
อืม มีใช่ไหมด้านหลัง อืมได้ละ
อืม
อืม
อืม มาเข้า cap cap run ใช่ไหม
อืม
อ่า จาก cap run
แต่ว่ามันดู L N เอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
cap run เราบอกว่าเนี่ย จาก cap run เรามาเข้า
R
R นี่ R
นี่ R อยู่นี่
ไหนมองเห็นป่ะ S C R อยู่นี่อ่า นี่
ใส่ R ไป
อ่า นี่มันมานี่แล้วนะนี่นะนี่นะ R นะอ่า
เออ
แล้วข้อ C เราไล่ตามวงจรเลย
ครับ
เอาเอาขั้ว S ก่อน S อยู่ไหน S นี่ป่ะ
ตัว P ตัว P กับตัว J อ๋อ นี่ นี่ R อยู่นี่
ก็เนี่ยอ่า
S อยู่นี่
เอา S
เห็นแล้ว
อ่า S S คือโค้ดสตาร์ท
อืม
อ่า S ก็มาเข้า cap run ก็มาเข้า cap run อ่า นี่ S S ก็มาเข้า cap run อ่า
แคปรัน
นี่
อืม
ฉะนั้นที่ cap run มันก็จะมี neutral มา อ่ากับนี่มาอ่า แล้ว C C
นี่
อ่า C มันมาที่ magnetic
อืม
magnetic นี่
magnetic ตัวนี้
อ่าอ่าที่ข้าง L
ข้าง L อืม
อ่าแต่ตอนนี้มันจะมาไล่ L แล้วนะ neutral มันสุดหมดแล้ว
อืม
ทีนี้ทีนี้ตรง neutral เห็นว่าเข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 ียนวงจรไว้ว่าแบบนี้ โยงมาหากันก็คือเส้นนี้ เนี่ย เนี่ย นี่อันนี้คือเส้นนี้
magnetic นะ
ใช่ neutral โยงมาหากัน นี่นี่นี่
อืมจะวิ่งมาเนี่ย
เออ วงจรขึ้นนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้ถูกแล้ว
มันอยู่อย่างนี้เออ
อืม
ทีนี้ ที่ขั้วที่ขั้ว C นี้มันต่อรับไฟที่นี่ที่ข้าง L เนี่ย overload ไม่มีอ่ะ ทีนี้ตอนนี้ก็ต่อเข้ากับสีดำ
งงอยู่เมื่อเช้า ยังงงอยู่อะ
นี่
ไม่ไม่ผมจะ
อันนี้
ให้มันไม่งงไง
อืม
ต่อเข้าสีดำตัวนี้
คือแบบ
อืม
จะให้มันจำได้
นี่ต่อเข้าสีดำนี้ตอนนี้เรามาไล่นี่แล้วนะไล่ลายแล้วนะ
เออ
อ่ะเข้า magnetic magnetic
วิ่งมานี่
วันนี้วันนี้ไปที่นู่นครบวงจรที่นู่น
เราเรามองแต่
เข้าไปไฟ
อันนี้นะมันก็ต่อได้ถูกไหม
ปั๊บ
แต่ถ้าเกิดลองลองลอง
อ่า
อืม
โอเค
ไม่มีอ่ะ
ทีนี้ที่เห็นว่าที่ magnetic มันจะต้องมีขา control ก็คือขานี้
หา control ตัวนี้
อ่า
magnetic
อ่า แล้วก็มาเข้า timer เนี่ย
อืม
control เนี่ย
อ่า
เข้า control อ่านี่ เข้าแผง control
ครับ
ที่แผง control
แผง control
แผง control แผง control มันก็จะต้องมีไฟมานี่
อ่า
เข้านี้นี่ ต้องมีลายมาให้มัน แล้วก็มี neutral มาให้มันอ่ะ
ลายกัน neutral
นี่ลาย
อ๋อ นี่มาจากแผงตัวนี้
ใช่ลาย
ปั๊บเข้าไป ลาย มันจะมีเขียนไหมวะ
ใช่ใช่ลาย L I N E
อ๋อเห็นแล้วเห็น แล้ว อืม
อืม
แล้วก็อันนี้สาย neutral
neutral ก็มาจากตรงเนี้ยมาจากตรงนี้แหละ
มาจากตัวนี้อ๋อนี่จำจากไฟบ้าน
เออจำอย่างนี้มา
อืม
อืม ทีนี้ก็ที่พัดลมนี้
ลมก็แฟนมัน
พัดลม
ก็ตามสีเลย
มันก็จะต้องมีไฟมาให้มันเนี่ย
อืม
มีมีกาวมาให้มันเนี่ยกาวมาให้มัน
เอาไว้ให้มัน
เออ
สีขาวเนี่ย
เออแล้วก็ นี่มี low low medium high แบบนี้
เออ low ก็แปลว่าช้า
เออ
medium ก็กลาง high ก็แรง
กลาง
นี่เอามาจากสีนี้เลย
มาจากเนี่ยมาจากเนี่ย
อืมอืมเข้าใจละ
ตามชื่อเนี่ย อ่าฮะ โอเคเนี่ยมันก็ครบวงจรแล้ว
อืม อันนี้เขาเรียกแบบโรตารี่
แบบโรตารี่ตามวงจรมันเลย
อืม นี่อันนี้ครบวงจรแล้วอะ ลองเสียบปลั๊กดู เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กดูนะ แบบ เสียบแล้ว เสียบแล้ว
อันนี้อันนี้มันไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเป็นเป็นถ้าเป็นแบบไอ้นั่น
โรตารี่ไม่ใช้
อ่า
ถ้าเป็นโรตารี่จะไม่ใช้โพเทนเซียม ถูกป่ะ
ใช่ใช่
กับ cap start นี่ไม่ใช้
ใช่ใช่
อ่าผมสตาร์ทแล้วนะ
อ่ะใช่ดิ
นี่ครับดูด นี่ดูด โอเคเข้าใจแล้ว ขอบคุณมากครับ
ฟังแล้ว